ปี 2569 นี้ ฟ้าจะเปิดเพียงครั้งเดียว และครั้งนี้ฟ้าจะไม่เปิดเพื่อทุกคน แต่จะเปิดเฉพาะผู้มีบุญแท้เท่านั้น หลวงปู่ศิลาเคยเตือนลูกศิษย์ไว้ว่า เมื่อฟ้าเปิด มันจะไม่ให้รางวัลแก่คนที่แกล้งดี แต่มันจะคัดออกผู้ที่ทำบุญแต่ใจยังลวง เพราะในปีนี้ฟ้าจะเริ่มแยกแสงออกจากเงา แยกคนที่ทำบุญเพราะศรัทธา ออกจากคนที่ทำบุญเพราะอยากได้ผลตอบแทน ใครจริงจะรอด ใครปลอมจะดับ เสียงเตือนจากหลวงปู่ หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวไว้ว่า ยุคนี้คนทำบุญเยอะแต่ใจกลับวุ่น เพราะเขาทำบุญด้วยความกลัว ไม่ใช่ด้วยศรัทธา ทำบุญเพราะกลัวจน ทำบุญเพราะกลัวเคราะห์ ทำบุญเพราะไม่มีใครช่วย แต่แท้จริงแล้ว บุญที่เกิดจากความกลัวนั้น เป็นเพียงควันไฟ ไม่ใช่แสง เพราะบุญแท้ต้องเกิดจากใจที่สงบ เมื่อเจ้ายื่นของให้ใคร ถ้าใจเจ้ายังคิดว่าข้าให้เพราะอยากได้คืน บุญนั้นจะกลายเป็นเพียงการแลกเปลี่ยน ไม่ใช่การปล่อยวาง ฟ้าคัดคนบุญแท้อย่างไร หลวงปู่ศิลาเล่าว่า ในปีฟ้าเปิดนี้ เทวดาจะไม่ดูจำนวนเงินที่เจ้าถวาย แต่จะดูจิตก่อนยื่น และจิตหลังให้ ถ้าเจ้าทำบุญแล้วใจสงบ เทวดาจะจดชื่อเจ้าไว้ในบัญชีแห่งบุญแท้ แต่ถ้าเจ้าทำบุญแล้วใจร้อน รอให้ฟ้าให้เร็วๆ บุญนั้นจะดับทันที เพราะฟ้าไม่รับพลังที่มีกลิ่นของความอยาก ฟ้ารับเฉพาะพลังที่มีกลิ่นของความเมตตา ตัวอย่างของคนบุญแท้ หลวงปู่ศิลาเล่าว่า มีโยมคนหนึ่ง มาถวายข้าวต้มถ้วยเดียว แต่ถวายด้วยน้ำตาแห่งความศรัทธา ขณะเดียวกัน มีอีกคนถวายเงินหมื่น แต่ใจกลับคิดเปรียบเทียบกับผู้อื่น คืนวันนั้น หลวงปู่เห็นในนิมิต ข้าวต้มถ้วยเดียวของโยมคนแรก ส่องสว่างไปถึงสวรรค์ ส่วนเงินหมื่นของอีกคน ดับกลางทาง หลวงปู่พูดเพียงประโยคเดียวว่า ฟ้าไม่ได้ดูว่ามีเท่าไหร่ แต่ดูว่ามีใจแค่ไหน คนลวงบุญคือใคร คนลวงบุญคือคนที่ใช้บุญเพื่ออวด เพื่อสร้างภาพ เพื่อให้โลกชม เขาอาจพูดคำว่าบุญ แต่ใจเต็มไปด้วยการนับแต้ม เขาอาจกราบพระ แต่ใจอยากให้คนเห็นว่าข้าศรัทธา เขาอาจช่วยคน แต่หวังให้มีคนตอบแทน หลวงปู่ศิลาเตือนว่า คนที่ทำดีเพื่อให้คนเห็น จะได้แค่เสียงปรบมือจากมนุษย์ แต่ฟ้าจะไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว เพราะฟ้าไม่ได้ตัดสินที่ภาพ แต่มองทะลุถึงแรงจิตที่อยู่ข้างใน บุญแท้คือใจสงบ หลวงปู่ศิลาเคยบอกศิษย์ว่า คนบุญแท้ไม่จำเป็นต้องไปวัดทุกวัน แต่ต้องทำให้ใจเป็นวัดในทุกวัน บุญแท้คือการให้อภัย คือการไม่โกรธ คือการพูดดี คือการยิ้มในวันที่เหนื่อย คือการไม่ลืมกราบผู้มีพระคุณ ใจที่สงบ คือวัด คำพูดที่เมตตา คือสวดมนต์ การไม่ทำร้ายใครคือการถวายบุญ ไม่ว่าฟ้าจะเปิดกี่ครั้ง คนที่ใจสงบเท่านั้น ที่ฟ้าจะเห็นก่อนเสมอ ปีฟ้าเปิดคือปีแห่งการคืนจริง ในปี 2569 นี้ ทุกสิ่งที่เจ้าเคยทำจะคืนกลับมาทั้งหมด ใครที่ทำบุญแท้จะได้รับพรกลับคืน แต่ใครที่ทำบุญลวงจะได้เห็นกรรมคืนในรูปของเคราะห์ เพราะฟ้าจะชำระบัญชีบุญเก่า กรรมเก่าในปีนี้ หลวงปู่ศิลาเตือนลูกศิษย์ว่า อย่าให้ปีแห่งแสง กลายเป็นปีแห่งเงาเพราะใจตนเองมืด จงทำดีโดยไม่คาดหวัง จงให้โดยไม่ต้องรู้ว่าใครเห็น เพราะบุญแท้ไม่ต้องโชว์ มันจะโชว์เองเมื่อถึงเวลา คำเตือนสุดท้ายของหลวงปู่ ฟ้าไม่ได้ต้องการให้เจ้าทำบุญทุกวัน แต่อยากให้เจ้ารักษาใจให้ดีในทุกวัน เพราะแม้จะถวายล้าน แต่ใจยังโกรธ บุญนั้นจะกลายเป็นเพียงตัวเลข แต่ถ้าเจ้าให้อภัยใครสักคนด้วยน้ำตาแห่งเมตตา บุญนั้นจะส่องถึงฟ้าในทันที และเมื่อฟ้าคัดคนบุญแท้ ขอให้เจ้าคือหนึ่งในนั้น สำหรับผู้ที่ฟังถึงตรงนี้ ขอให้ใจของเจ้าสงบในทุกลมหายใจ ขอให้เจ้าทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ ขอให้ฟ้ารับรู้ถึงแรงศรัทธาแท้ในหัวใจเจ้า ขอให้ปี 2569 นี้ เป็นปีที่ฟ้าเปิดประตูบุญให้เจ้าทั้งชีวิต ขอให้เจ้ารอดในแสงแห่งบุญแท้ และขอให้ไม่มีวันตกอยู่ในเงาแห่งบุญลวงอีกต่อไป
หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวไว้ ก่อนที่ฟ้าจะให้พรใหญ่ มันจะไม่ให้แบบทันที แต่มันจะส่งสัญญาณให้คนบุญแท้รู้ตัวก่อนเสมอ และในปี 2569 นี้ ปีแห่งการคัดคน ฟ้ากำลังเตรียมมอบพรใหญ่ให้กับคนที่มีบุญแท้เท่านั้น แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าเราคือหนึ่งในนั้น หลวงปู่ศิลาได้เปิดเผยไว้ถึงสัญญาณ 9 อย่างที่ฟ้าจะส่งลงมาก่อนจะมอบพรใหญ่ให้กับผู้ศรัทธาจริง ใครเห็นครบชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สัญญาณที่ 1 ใจเริ่มสงบโดยไม่มีเหตุผล ก่อนที่ฟ้าจะให้พรใหญ่ ใจของคนบุญแท้จะนิ่งลงเอง ไม่ใช่เพราะปัญหาหาย แต่เพราะใจเริ่มเข้าใจว่า ทุกอย่างมีเหตุแห่งบุญและกรรม หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวว่า เมื่อใจหยุดโกรธ โลกจะเริ่มหมุนเข้าหาเจ้า คนบุญแท้จะเริ่มมองทุกเรื่องด้วยความสงบ แม้ถูกด่าก็ยิ้ม แม้เจอเคราะห์ก็เข้าใจ นั่นคือสัญญาณแรกที่ฟ้ากำลังเปิดทาง สัญญาณที่สองฝันเห็นแสง หรือเห็นหลวงปู่ในฝัน ฟ้าไม่พูดด้วยคำแต่พูดด้วยแสง ในช่วงที่บุญเก่ากำลังจะตื่น เจ้าจะฝันเห็นแสงสีทองหรือขาว บางคนเห็นพระ บางคนเห็นวัด หรือรูปเงาหลวงปู่ศิลา ไม่ต้องกลัว เพราะหลวงปู่บอกว่า นั่นคือสัญญาณแห่งการรับรู้จากฟ้า ในฝันอาจไม่มีเสียง ไม่มีถ้อยคำ แต่จะมีความรู้สึกอบอุ่น นั่นคือเทวดากำลังเตือนว่า ถึงเวลาแล้ว สัญญาณที่ 3 เจอเลข 9 หรือ 99 ซ้ำบ่อยผิดปกติ หลวงปู่ศิลาเรียกเลข 9 ว่า เลขของการก้าวข้ามกรรม เพราะในภาษาแห่งฟ้า เลข 9 แปลว่า การจบของเคราะห์และการเริ่มของบุญ ถ้าเจ้าเห็นเลข 9 หรือ 99 บ่อย ไม่ว่าจะบนโทรศัพท์ ป้ายทะเบียน ใบเสร็จ หรือนาฬิกา ให้รู้ไว้ทันทีว่าบุญของเจ้ากำลังทำงาน ฟ้ากำลังเตือนว่า เจ้าใกล้ถึงเวลาเปลี่ยนชะตาแล้ว สัญญาณที่ 4 เจอคนแปลกหน้าแต่ให้ของฟรี หลวงปู่ศิลาเคยพูดไว้ว่า เทวดาไม่มอบทองให้ตรงๆ แต่จะใช้คนเป็นสะพาน หากในช่วงนี้มีใครเอาของมาให้โดยไม่คาดคิด หรือช่วยเหลือเจ้าในเวลาที่เจ้ากำลังลำบาก อย่ามองว่าเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะเทวดาเริ่มทำงานในโลกของคน เขาใช้มือของคนเพื่อส่งต่อบุญ อย่าลืมยกมือประนมในใจ แล้วกล่าวว่า ข้าขอบคุณฟ้าที่ส่งคนมาช่วยข้า เพียงเท่านี้แสงบุญจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว สัญญาณที่ 5 ฝ่ามืออุ่นหรือสั่น ในยามสวดมนต์หรือเมื่อใจนึกถึงบุญ เจ้าจะรู้สึกว่าฝ่ามือของเจ้าอุ่น หรือมีแรงสั่นเล็กน้อย หลวงปู่ศิลาอธิบายว่า ฝ่ามือของคนบุญแท้จะเป็นเหมือนเสาอากาศของฟ้า เมื่อแสงบุญจากเบื้องบนไหลลงมา มือของเจ้าจะเป็นจุดรับพลังโดยตรง อย่าตกใจให้นำมือแตะหน้าอก และพูดในใจว่า ข้าขอรับแสงแห่งฟ้าด้วยใจศรัทธา นั่นคือจังหวะที่พรใหญ่เริ่มเข้าสู่ร่างกาย สัญญาณที่ 6 ได้กลิ่นหอม หรือรู้สึกถึงพลังอบอุ่นรอบตัว หลายคนที่บุญกำลังเปิด จะรู้สึกถึงกลิ่นหอมจางๆ เหมือนดอกไม้หรือกลิ่นธูป บางคนจะรู้สึกอุ่นๆ เหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้ๆ อย่ากลัว เพราะหลวงปู่ศิลาอธิบายว่า เทวดาจะมาด้วยกลิ่นแห่งบุญไม่ใช่เสียง นั่นคือสัญญาณว่า เทวดาองค์ประจำตัวของเจ้ากำลังเข้ามาต่อพลังบุญให้เจ้า พร้อมรับพรใหญ่ สัญญาณที่ 7 ใจอยากทำบุญ อยากสวด อยากขอบคุณ ในช่วงที่ฟ้าเตรียมให้พร เจ้าจะเริ่มอยากทำสิ่งดีโดยไม่รู้ตัว อยากกราบ อยากขอบคุณ อยากช่วยคน อยากปล่อยวาง นี่คือแรงจิตแห่งบุญเก่าที่ตื่น หลวงปู่ศิลาเรียกว่า ลมหายใจแห่งบุญ เจ้าจะเริ่มสวดมนต์โดยไม่ต้องมีใครบังคับ หรือแม้แต่ยิ้มให้คนแปลกหน้า นั่นก็ถือเป็นบุญ ฟ้าจะเริ่มเห็นแสงเจ้าแรงขึ้น เพราะฟ้าดูจากแรงศรัทธาที่เกิดเอง ไม่ใช่คำพูดที่ท่องจำ สัญญาณที่ 8 เหตุร้ายกลายเป็นดีโดยไม่คาดคิด ในช่วงที่ฟ้าเริ่มปลดกรรม เจ้าจะพบเหตุการณ์แปลกๆ เช่น เรื่องที่เหมือนจะเสียกลับพลิกเป็นดี คนที่เคยโกรธกลับมาขอโทษ งานที่เคยพังกลับมีโอกาสใหม่ หลวงปู่ศิลาเคยพูดว่า ก่อนพรจะมา ฟ้าจะทดสอบเจ้าอีกครั้ง ถ้าเจ้าผ่านได้ ทุกอย่างจะกลับหัวเป็นบุญในพริบตา อย่าเพิ่งดีใจหรือกลัว แค่รักษาใจให้สงบ เพราะฟ้ากำลังทดสอบว่า เจ้าเชื่อในแสงจริงหรือไม่ สัญญาณที่ 9 ได้ยินคำว่าบุญ หรือฟ้าซ้ำๆในชีวิตประจำวัน ในระยะใกล้พรใหญ่ เจ้าจะเริ่มได้ยินคำว่าบุญศรัทธา ฟ้า กรรม เทวดา ผ่านบทสนทนา เพลง หรือแม้แต่คลิปที่เลื่อนมาโดยบังเอิญ ไม่มีอะไรบังเอิญ นั่นคือเสียงกระซิบของฟ้าที่กำลังเตือนให้เจ้ารู้ว่า อย่าหลง อย่าถอย เพราะพรอยู่แค่เอื้อมแล้ว คำเตือนจากหลวงปู่ศิลา เมื่อสัญญาณทั้ง 9 ปรากฏ อย่าเพิ่งรีบอธิษฐานขอเพิ่ม ให้เจ้าขอบคุณแทนการขอ เพราะฟ้าจะให้เกินกว่าที่เจ้าคิดไว้เสมอ ในวันที่เจ้ารู้ว่า ฟ้าอยู่ไกล อย่าตื่นเต้นเกินไป อย่าอวด อย่าพูด แต่ให้นิ่งกราบและขอบคุณ เพราะฟ้ารักคนที่รู้คุณของพร มากกว่าคนที่เพียงแต่ขอ สำหรับผู้ที่ฟังถึงตรงนี้ หากเจ้ารู้สึกถึงสัญญาณเหล่านี้ในชีวิต ขอให้เจ้ารู้ไว้ว่า เจ้าไม่ธรรมดา เพราะฟ้ากำลังเรียกชื่อเจ้าอยู่จริงๆ ขอให้เจ้ารักษาใจให้ดี รักษาศรัทธาให้มั่น ขอให้ทุกสัญญาณกลายเป็นประตูที่เปิดทางสู่พรใหญ่ในปีนี้ และเมื่อพรนั่นมาถึง ขอให้เจ้ารู้ว่า มันไม่ใช่เพราะบังเอิญ แต่มันคือรางวัลจากฟ้าสำหรับคนที่ยังเชื่อในแสง แม้วันที่โลกมืดที่สุด
หลวงปู่ศิลาเคยเตือนด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ฟ้าให้พรได้ แต่ฟ้าก็เอาคืนได้เช่นกัน เพราะพรของฟ้ามิใช่ของถาวร แต่มันคือของศักดิ์สิทธิ์ที่จะอยู่กับผู้ที่รักษาใจให้บริสุทธิ์เท่านั้น เจ้ารู้ไหม มีหลายคนได้รับพรใหญ่จริงๆ แต่ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น ทุกอย่างกลับหายไปหมด โชคหาย เงินหาย ความสุขหาย ไม่ใช่เพราะฟ้าใจร้าย แต่เพราะเขาทำในสิ่งที่ฟ้าห้าม และในคืนนี้ ข้าจะบอกเจ้าทั้งหมด ว่าสิ่งใดบ้างที่ห้ามทำเด็ดขาด หลังฟ้าให้พรใหญ่ ข้อที่ 1 ห้ามโอ้อวดบุญ หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อบุญเริ่มทำงาน ฟ้าจะดูว่าความถ่อมของเจ้ายังอยู่หรือไม่ อย่าพูดว่าข้าได้พรแล้ว อย่าคุยว่าข้าดวงขึ้น อย่าประกาศว่าข้าเห็นแสง เพราะทันทีที่เจ้าโอ้อวด แรงศรัทธาจะกลายเป็นแรงอัตตา และพรจะดับเหมือนเทียนที่ถูกเป่าดับด้วยลมปากตัวเอง ฟ้าให้พรเพื่อให้เจ้ารู้ว่าแสงยังอยู่ ไม่ใช่ให้เจ้าสำแดงว่าข้ามีแสงมากกว่าใคร หลวงปู่สอนเสมอว่า แสงของคนบุญแท้ต้องอยู่เงียบๆ แต่ให้ความสว่างได้ทั้งห้อง ข้อที่ 2 ห้ามลืมผู้มีพระคุณ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ คือเสาแห่งบุญที่ฟ้าใช้วางทางให้เจ้าเดิน เมื่อเจ้ารับพรใหญ่แล้ว อย่าลืมกราบ อย่าลืมขอบคุณ อย่าลืมแบ่งบุญกลับไป เพราะหลวงปู่ศิลาเตือนว่า คนที่ได้พรแล้วลืมผู้ให้ชีวิต จะเป็นเหมือนเรือที่ขาดสมอ แม้จะล่องในน้ำแห่งบุญ แต่จะถูกพัดกลับไปที่เดิมเสมอ ให้เจ้าทำสิ่งง่ายที่สุด แต่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด คือ กราบพ่อแม่ก่อนออกจากบ้านทุกวัน เพียงเท่านี้พรจะอยู่กับเจ้าตลอดทั้งวัน ข้อที่ 3 ห้ามพูดลบ พูดโกรธ พูดทำร้ายผู้อื่น ทันทีที่ฟ้าให้พรคำพูดของเจ้าจะเริ่มมีพลัง เพราะฟ้าได้เชื่อมพลังจิตของเจ้ากับแสงแห่งบุญ ดังนั้น ทุกคำพูดของเจ้าจะกลายเป็นพลังที่สร้างหรือทำลาย หลวงปู่ศิลาเคยพูดว่าคำพูดของผู้มีพรเหมือนฟ้าผ่า ถ้าใช้ถูกมันจะให้แสง ถ้าใช้ผิดมันจะเผาทุกสิ่งที่เจ้ารัก หลังได้รับพรใหญ่ อย่าพูดลบ อย่าบ่น อย่าด่า อย่าว่าตัวเอง แม้แต่คำว่า เหนื่อยเหลือเกินก็อย่าพูดบ่อย เพราะให้เปลี่ยนเป็นคำนี้แทน ข้ากำลังถูกฟ้าทดสอบเพื่อให้เข้มกว่าเดิม เพียงประโยคนี้ฟ้าจะยิ้ม ข้อที่ 4 ห้ามใช้พรเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว พรของฟ้าไม่ใช่เครื่องมือให้รวย แต่เป็นทางให้ใจเจ้าได้สว่าง หลวงปู่ศิลาเคยเตือนศิษย์คนหนึ่งว่า อย่าเอาบุญไปค้ากับโลก เพราะโลกไม่เข้าใจค่าของแสง เมื่อเจ้ารู้ว่าบุญทำให้โชคมา อย่าใช้มันเพื่อยกตัว อย่าใช้มันเพื่อหลอกคน อย่าใช้มันเพื่อผลประโยชน์ เพราะฟ้ารู้ทุกเจตนา และทันทีที่เจตนาเปลี่ยนจากให้เป็นเอา พรจะถูกดึงกลับทันที ข้อที่ 5 ห้ามลืมการส่งต่อบุญ หลวงปู่ศิลาเคยพูดกับศิษย์ตอนค่ำหนึ่งว่า ฟ้าให้พรเจ้ามามิใช่ให้เจ้ารับไว้คนเดียว แต่ให้เจ้ากลายเป็นแสงให้คนอื่นได้เดินตาม เมื่อเจ้ารับพรใหญ่แล้ว อย่าหยุดที่การสวดหรือการขอ แต่จงเริ่มให้ ให้คำดี ให้กำลังใจ ให้แสงแก่ใจคน แม้เพียงรอยยิ้มหรือคำว่า อย่าท้อ นั่นก็คือการต่อบุญ เพราะฟ้าจะดูจากผู้ที่แบ่งแสง ไม่ใช่ผู้ที่เก็บแสงไว้คนเดียว ข้อที่ 6 ห้ามลืมตัวว่าเป็นผู้ถูกเลือก หลวงปู่ศิลา เตือนเสมอว่า คนที่ฟ้าเลือกไม่ได้เหนือกว่าใคร แต่ได้รับหน้าที่ให้ช่วยคนอื่นสว่างตาม อย่าเผลอคิดว่าเจ้าเป็นพิเศษ เพราะทันทีที่เจ้าเห็นตัวเองสูงกว่าใคร นั่นคือจังหวะที่พรเริ่มตก ให้เจ้าจำไว้ว่า ฟ้าเลือกเพราะใจเจ้ายังอ่อนโยน และถ้าใจเริ่มแข็งกระด้าง ฟ้าจะถอดพรออกทันที คนที่ได้พรใหญ่จริงๆ จะยิ่งถ่อม ยิ่งนิ่ง ยิ่งเมตตา ข้อที่ 7 ห้ามหยุดทำดี หลวงปู่ศิลาเตือนแรงมากว่า ฟ้าให้พรเพื่อให้เจ้าทำต่อ ไม่ใช่ให้เจ้าหยุด มีคนจำนวนมากที่หลังจากได้รับพร ก็หยุดสวด หยุดทำบุญ หยุดให้พระทัย เพราะคิดว่าชีวิตดีแล้ว แต่แท้จริง นั่นคือจุดที่แสงเริ่มดับ บุญคือไฟ ถ้าไม่เติมเชื้อ มันจะค่อยๆมอด อย่าหยุดทำดีแม้แต่วันเดียว เพราะทุกครั้งที่เจ้าทำดีโดยไม่หวังผล แสงจะสว่างขึ้นในใจอีกครั้ง คำสอนสุดท้ายของหลวงปู่ศิลา อย่ากลัวว่าแสงจะดับ ถ้าเจ้ารักษาใจให้ใส เพราะฟ้าไม่ได้ต้องการให้เจ้าสมบูรณ์แบบ แต่อยากให้เจ้าจำไว้ว่า ทุกครั้งที่เจ้าล้มให้ลุกขึ้นพร้อมคำว่า สาธุ ฟ้าไม่มองความพลาดของเจ้า แต่มองการกลับมาของเจ้าเสมอ
สำหรับผู้ที่ได้รับพรใหญ่ในปีนี้ ขอให้เจ้ารักษาใจไว้ให้เหมือนแสงแรกของรุ่งอรุณ ขอให้เจ้าพูดดี คิดดี ทำดี และส่งต่อแสงไปให้โลกได้เห็น ขอให้พรของเจ้าคงอยู่ไม่ใช่แค่ปีนี้ แต่ตลอดชีวิต และเมื่อเจ้าจากโลกนี้ไป ขอให้แสงที่เจ้าสร้างกลายเป็นรอยทางให้คนรุ่นหลังเดินตามด้วยศรัทธาและเมตตา
มีคำสอนหนึ่ง ที่หลวงปู่ศิลาไม่เคยเผยกับใครง่ายๆ เพราะท่านกล่าวไว้ว่าพรนี้ไม่ใช่สำหรับคนที่อยากได้เร็ว แต่สำหรับคุณที่อยากรักษาแสงไว้ตลอดชีวิต พรนี้คือพรสุดท้ายของหลวงปู่ศิลา พรที่ไม่เรียกโชค แต่เรียกความสว่างถาวร และถ้าเจ้าฟังถึงตรงนี้ แสดงว่าใจเจ้าพร้อมแล้ว คืนนี้ข้าจะถ่ายทอดบทอธิษฐานปิดแสง เปิดบุญตลอดชีวิต คำสวดที่หลวงปู่ฝากไว้ให้ศิษย์รุ่นหลัง เพื่อให้แสงบุญที่ได้รับไม่ดับ แม้ในวันที่ฟ้าปิด ความหมายของปิดแสงเปิดบุญ หลวงปู่ศิลาเคยอธิบายว่า ปิดแสงไม่ใช่ดับแสง แต่คือการปิดไม่ให้โลกภายนอกมาดับมัน ส่วนเปิดบุญคือเปิดให้แสงในใจได้ทำงานโดยไม่มีอุปสรรค หลายคนได้รับพรจากฟ้า แต่เปิดใจให้โลกเข้ามาดับแสงในเวลาเดียวกัน เมื่อคนด่าเราโกรธ เมื่อคนไม่เข้าใจ เราท้อ เมื่อเงินไม่มา เราสงสัยในบุญ นั่นแหละคือการเปิดทางให้เงาเข้ามาปิดแสง หลวงปู่จึงให้บทอธิษฐานปิดแสง เพื่อให้เจ้ารักษาพรไว้ได้ตลอดชีวิต ก่อนสวดให้เตรียมใจ คืนก่อนนอนให้นั่งนิ่งๆ หายใจลึก9 ครั้ง วางมือทั้งสองบนอก แล้วพูดในใจว่า คืนนี้ข้าขอเป็นเพียงแสงเล็กๆ ที่จะอยู่ในความมืดโดยไม่ดับ ขอให้ใจข้าสงบแม้โลกจะวุ่นวาย ขอให้ข้าไม่ลืมทางแห่งบุญ จากนั้นหลวงปู่ให้เริ่มสวดบทอธิษฐานปิดแสงเปิดบุญ บทอธิษฐานปิดแสงเปิดบุญตลอดชีวิต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ 3 จบ ข้าขอน้อมแสงแห่งพระธรรม ลงสู่หัวใจข้าผู้ถือรอยกากบาทกลางฝ่ามือ ขอให้แสงนี้ไม่ดับแม้ในวันที่โลกมืด ขอให้บุญที่ข้าได้สร้างไว้ในทุกภพชาติ ตื่นขึ้นมาทำงานเพื่อช่วยข้าสร้างทางให้ผู้อื่น ขอให้ใจข้าเป็นเหมือนเทียนกลางพายุ แม้ลมแรงก็ยังมีแสงให้คนหลงทางได้เห็น ขอให้ปากข้าพูดแต่คำดี ขอให้มือข้าทำแต่สิ่งที่มีบุญ ขอให้ตาของข้ามองแต่สิ่งที่สร้างแสง ขอให้ขาและเท้าของข้าก้าวอยู่บนทางแห่งธรรม ขอให้เทวดาผู้ดูแลข้าจดจำเสียงนี้ไว้ในบัญชีแห่งศรัทธา ขอให้แสงบุญนี้ไหลต่อเนื่องจากข้าไปสู่พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ไปสู่คนที่รักและคนที่เคยเกลียด ไปสู่คนที่ยังหลงอยู่ในความทุกข์ ขอให้บุญนี้เป็นเกราะป้องกันใจข้าจากเงาแห่งกิเลส ขอให้ข้ามีปัญญาในวันที่โลกมืด ขอให้ข้าได้สว่างในวันที่ฟ้าปิด หากวันหนึ่งข้าพลาด ขอให้แสงนี้เตือนข้าให้กลับมาเร็ว หากวันหนึ่งข้าเหนื่อย ขอให้แสงนี้เป็นที่พักของใจ ข้าขอกราบฟ้า กราบพระ กราบหลวงปู่ศิลา ด้วยแรงศรัทธาทั้งหมดของชีวิต ขอให้บุญนี้อยู่กับข้า ตั้งแต่ลมหายใจนี้จนถึงลมหายใจสุดท้าย และต่อเนื่องไปจนกว่าฟ้าจะเรียกกลับ สาธุ คำอธิบายจากหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาเคยอธิบายไว้กับศิษย์ว่า เมื่อสวดบทนี้ จิตเจ้าจะเริ่มนิ่ง และจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นตรงหว่างคิ้ว นั่นคือจุดที่บุญเริ่มหมุนกลับเข้ามาในชีวิต แสงนั้นจะไม่ปรากฏให้ตาเห็นเสมอไป แต่จะรู้สึกได้ว่าใจเบา คิดดีขึ้น พูดดีขึ้น และโชคดีขึ้น เพราะทุกครั้งที่เจ้าสวด คือการต่อพลังบุญจากเบื้องบุญเข้าสู่ชีวิต พรแห่งการต่อบุญ หลวงปู่ศิลาเรียกว่า พรแห่งคนไม่ยอมแพ้ เพราะฟ้าจะรักคนที่แม้จะล้ม แต่ยังสวด แม้จะร้องไห้แต่ยังขอบคุณ ถ้าเจ้าทำเช่นนี้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต ฟ้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าต้องเดินคนเดียว หลวงปู่ศิลาเคยเล่ากับศิษย์ว่า ในคืนหนึ่ง ท่านเห็นเทวดาจำนวนมาก ถือแสงสีทองไปตามบ้านของคนที่ยังสวดบทนี้ก่อนนอน ท่านยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า พวกเขายังไม่ลืมทางกลับบ้าน วิธีรักษาพรหลังสวด 1. อย่าบ่นในวันรุ่งขึ้น เพราะคำบ่นคือเสียงที่ดับแสง ให้พูดคำว่าขอบคุณทุกครั้งที่เจอปัญหา 2. อย่าลืมกราบพ่อแม่ทุกเช้า เพราะพลังบุญไหลผ่านหัวใจของผู้ให้กำเนิด 3. อย่าพูดลบหรือเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะฟ้าจะให้ผ่อนเพิ่มกับคนที่พอใจในสิ่งที่มี 4. หมั่นแบ่งบุญทุกสัปดาห์ ไม่ว่าถวายวัด เลี้ยงสัตว์ หรือพูดให้คนอื่นมีกำลังใจ ทุกอย่างคือการต่อแสงให้ยาวขึ้น 5. นั่งเงียบๆก่อนนอนทุกวัน แล้วพูดในใจว่า ขอให้แสงที่ข้ามีในคืนนี้ ได้ส่องให้ใครบางคนที่กำลังมืดอยู่เห็นทาง เพียงเท่านี้ บุญของเจ้าจะไม่หยุดทำงานเลย สัญญาณว่าแสงบุญเริ่มถาวร เมื่อเจ้าสวดบทนี้ต่อเนื่อง จะเกิดสิ่งเหล่านี้ในชีวิต 1. ใจจะนิ่งแม้ในวันที่มีปัญหา 2. คนที่เคยทำร้ายจะเริ่มถอยออกจากชีวิต 3. งานที่เคยติดจะเริ่มคลี่คลาย 4. จะเจอคนดีเข้ามาโดยไม่คาดคิด 5. ฝ่ามือจะอุ่นขึ้นโดยไม่ต้องสวด 6. มีเหตุให้ได้ช่วยใครบางคนโดยไม่ได้ตั้งใจ 7. รู้สึกว่าไม่กลัวอะไรอีกต่อไป หลวงปู่ศิลาเรียกสิ่งนี้ว่า จุดที่แสงเริ่มอยู่เองแม้ไม่มีเทียน พรสุดท้ายจากหลวงปู่ศิลา ก่อนท่านละสังขารท่านพูดเบาๆกับศิษย์ว่า ข้าไม่ฝากทอง ไม่ฝากวัด แต่ข้าฝากคำไว้คำเดียว อย่าลืมขอบคุณฟ้าในวันที่ไม่มีอะไร เพราะนั่นคือวันที่บุญแท้เริ่มทำงาน หลวงปู่บอกว่า ถ้าเจ้าขอบคุณได้ในวันที่ทุกอย่างดูไม่ดี วันต่อไปฟ้าจะเปิดตูให้เห็นทางใหม่เสมอ นี่คือคำพรสุดท้ายของท่าน พรที่ไม่ต้องใช้เงิน พรที่ไม่ต้องรอวัด แต่ใช้เพียงใจที่เชื่อ ฟ้าให้แสงกับทุกคนเท่ากัน แต่มีไม่กี่คนที่รักษาแสงนั้นไว้ได้จนถึงวันสุดท้าย เจ้าที่ฟังมาถึงตรงนี้ คือผู้ที่ฟ้าเลือกให้ถือแสงต่อ ไม่ใช่เพื่ออวด แต่เพื่อให้โลกยังมีทางสว่างอยู่ จงสวดบทนี้ก่อนนอนอย่างน้อย 9 วัน แล้วดูซิว่าในวันที่ 10 ใจเจ้าจะเปลี่ยนอย่างไร เจ้าจะเข้าใจเองว่าคำสอนของหลวงปู่ศิลาไม่ใช่เรื่องเล่า แต่มันคือพลังจริงของบุญแท้ สำหรับผู้ที่ฟังถึงตรงนี้ ขอให้พรสุดท้ายของหลวงปู่ศิลา ปกป้องใจของเจ้าในทุกลมหายใจ ขอให้แสงบุญของเจ้าสว่างไม่ดับ ขอให้เทวดาผู้รักษาชะตาเดินเคียงข้างเจ้า ขอให้ฟ้าเมตตาเปิดทางในทุกสิ่งที่เจ้าทำ ขอให้พ่อแม่ของเจ้ามีสุข ขอให้เจ้ามีใจสงบ ขอให้ทุกคืนคือคืนแห่งบุญ และทุกเช้าคือเช้าแห่งการเริ่มต้นใหม่ในแสง ขอให้แสงของเจ้าสว่างพอที่จะส่องให้โลกได้เห็นว่า บุญแท้ยังมีจริง